สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรมีเรื่องจะมาเล่าให้มิตรรักทุกท่านฟังอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งลองทายกันดูนะคะว่า วันนี้อะไรมาส่งเรนะคะ ทุกคนค่ะ ลองทายเล่นๆดูนะ ต้นเหตุนะคะเกิดจากเรนะคะลุ้นด่างเจ้าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองด่างน้อยต้นนี้นะคะ ลุ้นยังไงก็ลุ้นไม่ขึ้นนะคะ เปิดใบมาก็เป็นใบเขียวตลอดเลยนะคะ ทุกคน คือเรก็เหนื่อยจังเลยที่จะคอยลุ้นเขานะคะ แต่เราก็ต้องทำใจนะ เราซื้อมาลุ้นด่างมันก็ต้องลุ้นอย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยากลุ้นแล้วนะคะ และณตอนนี้คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองราคาเขาจับต้องได้นะคะ และนะคะเรก็ได้ไปเห็นเจ้าของไม้ท่านหนึ่งนะคะ เปิดราคาบุตรด่างเหลืองไม้ชิ้นตา2ใบเล็กๆนะคะ แล้วก็เปิดอยู่ที่ 1,999 บาทนะคะ ซึ่ง เป็นต้นที่ด่างจัดมากเลยนะคะ มันถูกใจเรมากเลย เรก็เลยทักไปสอบถามนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ น้องเขาได้ขายต้นที่เรอยากได้ไปแล้วค่ะ เขาก็เลยส่งไม้อีกต้นหนึ่งมาเป็นด่างเหลืองนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นไม้หน่อค่ะทุกคน นี่คือภาพนะคะที่น้องส่งมาให้ดูนะคะ ดูจากสายตานะคะ เรก็เห็นว่าหนึ่งเลยก็คือตรงความต้องการคือเราต้องการจะได้ด่างจัดๆนะ เราไม่อยากลุ้นแล้วนะคะ แล้วน้องบอกว่าเป็นไม้หน่อ อ้าว ไม้หน่อ ซึ่งเรเป็นคนชอบไม้หน่อนะคะ เพราะว่าเขาเจริญเติบโตดีแล้วรากเขาค่อนข้างเยอะ อันนี้จากประสบการณ์ที่เราเลี้ยงไม้เนาะทุกคนเนาะ ทีนี้ ราคาด้วยค่ะ น้องเปิดราคาให้เรที่ 2,290 ค่ะ ซึ่งเรมองว่าราคาเนี้ยจากที่ประสบการณ์ที่เราเห็นราคาผ่านๆมา ไม้หน่อราคานี้มีน้อยนะคะ ก็คือว่าราคาค่อนข้างจะเบานะคะ เบาก็โอเครับได้ค่ะ ก็เลยทำการขอต่อราคาน้องที่ 2,100 รวมส่งนะคะ เจ้าของไม้เขาก็โอเคนะคะว่าโอเคเขาจะให้ราคานี้นะคะ ก็ทีนี้ก็มาถึงวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นไม้หน่อจริงไหมนะคะ แล้วจะเป็นต้นที่เราเห็นในรูปหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่า ตกลงต้นที่เราได้มาจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งน้องเขาบอกว่า คนขายบอกว่าเป็นไม้หน่อนะคะ น้องบอกว่าเป็นไม้หน่อแล้วแต่จากที่ได้ดูก็คือว่า ค่อนข้างจะด่างเกือบทุกใบนะ แล้วก็ มันมี2ใบ ที่กางมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ราคาเขาแบบว่า คือ เวลาที่เราจะซื้อนะคะ ทุกคน พอเรเห็นต้นไม้และราคาของเจ้าของไม้เปิดแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ราคาแบบดีใช่ไหม เบื้องต้นเลยนะคะ ทุกคนเรก็จะไปเช็คในโปรไฟล์นะคะ ก็คือ Facebook เข้าไปดูในโปรไฟล์ของเขานะคะ ว่าเขามีการติดต่อซื้อขายต้นไม้หรือเปล่า เคยมีการส่งต้นไม้ไหม แล้วก็ มีต้นไม้จริงหรือเปล่าคือแบบคนรักต้นไม้นะคะเราก็จะเห็นนะ มาดูทุกคนมาดูวิธีแพ็คของเขานะว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนแรกก็ตกใจนะว่าต้นจะความจริงไม้หน่อมันจะโตเร็วนะที่เรเคยบอก อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้หน่อจริงหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ทำไมมันดูเล็กจังเลยเนาะ นี่นะคะ ก็ดูจากลักษณะใบที่เขากางออกมานะคะทุกคนก็ คือลักษณะใบของไม้หน่อก็ค่อนเวลาเขาคลี่ใบนะคะใบเขาค่อนข้างจะใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วลักษณะ ใบของเขาอ่ะ มันจะมีลักษณะเป็นทรงรูปหัวใจเลยนะ แต่ถ้าเป็นไม้ตาหรือว่าไม้เนื้อเยื่อใบเขาจะเรียวๆแหลมๆนะถ้าเป็น 2-3 ใบนะคะวิธีการสังเกตนะคะสรุปนะคะก็เป็นต้นเหมือนที่ได้เห็นในรูปนะคะ แปลว่าเขาเป็นพ่อค้าที่ค่อนข้างจะซื่อสัตย์นะคะอันนี้เขาส่งมาเมื่อวานนะคะทุกคนค่ะ เขาส่งมาเมื่อวานแล้วก็ ส่งแฟลตนะคะมาถึงเร็วมากนี่ได้แล้ววันนี้นะคะวันนี้วันที่เรแกะเป็นวันอาทิตย์ที่18นะคะทุกคน เขาส่งเมื่อวันที่17นะคะ เดี๋ยวเรจะไปเอาพลาสติกออกนะคะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะเนี่ยนะคะทุกคนคือความจริงนะคะเจ้าของไม้นะเขาบอกว่าพี่อย่าเพิ่ง เปลี่ยนกระถางนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะชำอ้าว นี่นะคะ ดีแล้วที่ยังไม่แกะเรไม่ชอบวัสดุปลูกที่มันแฉะเกินไปเนาะ เพราะว่า เรก็จะต้องเช็ควัสดุปลูกซะก่อนนะคะทุกคน แต่แทนดูที่เป็นยังไงบ้าง เอาน้องโอ้มันเป็นอย่างนี้ล่ะ นี่นะคะ เขาบอกว่าเขาเพิ่งแยกออกมาชำนะคะ น้องเขาบอกว่ารากเดินดี นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ารากเดินดีจริงไหม โอ้ เนี่ยค่ะเห็นรากอยู่นะรากใหญ่มากเลย เขาชำวิธีนี้นะคะทุกคน เป็นไม้หน่อจริงๆค่ะเพราะว่า เป็นไม้หน่อจริงๆแหละจริงนะคะทางร้านบอกว่า อย่าเปลี่ยนกระถางนะคะแต่ว่า เรอยากเปลี่ยนจังเลยอ่ะทุกคน เพราะว่าเรก็ เนี่ยนะคะเรก็จะมีดินปลูกของเรผสมไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ สรุปนะคะเรก็ตัดสินใจจะเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาเลยนะคะทุกคนคะเนื่องจากว่านะคะเรสังเกตเห็นว่า รากของเขานะคะ เขาเป็นรากของไม้หน่อจริงๆค่ะเขามีรากแล้วรากแบบค่อนข้างใหญ่นะคะนี่รากใหญ่เลยนะคะเรก็คิดว่าเขาควรจะได้รับสารอาหารแล้วนะคะทุกคนแล้ว ถ้าไม้มาเนี่ยคือน้องเขาส่งไม้มาถึงเรแบบสมบูรณ์นะหลังจากที่เรเปลี่ยนวัสดุปลูกไปแล้วอ่ะเรจะทำการเคลมกับเขาไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากเรเองซึ่งทางเจ้าของไม้เขาบอกเรแล้วเนาะว่าให้เรนะคะ ชำรากอย่างนี้ไปอีก2สัปดาห์ วัสดุชำของน้องเขาจะใช้เป็นมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์ความชื้นตอนที่เรได้รับปกตินะคะทุกคนทีนี้เรก็จะมาทำการเปลี่ยนดินปลูกของเรนะคะดินปลูกของเรนะคะก็จะเป็นดินปลูกที่เรผสมไว้เป็นดินปลูกที่เรใช้ในการชำเรียกรากบุตรเนื้อเยื่อด้วยนะคะทุกคนค่อนข้างจะสะอาดนะคะ และที่เรเทลงไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นดินปลูกเก่าของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อหลังจากที่เรย้ายลงไปชำรากในวัสดุปลูกของเรนะคะคือตัวนี้เขาจะให้ความชื้นแล้วก็โปร่งนะคะที่เรสังเกตนะคะเรก็จะผสมไปด้วยเลยนะคะเรก็จะเพิ่มยากันรานะคะเพิ่มความสะอาดให้เขาด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะรดด้วยน้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากนะคะในวัสดุปลูกอย่างนี้ไปเลยนะคะเพื่อให้เขามีความชื้นที่สม่ำเสมอนะ อันนี้เป็นสูตรการชำเรียกรากของเรเองนะคะเรก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะถ้าใครตามเรก็จะรู้นะคะว่าเรจะชำก่อนที่เรถ้าเรจะอบต้นไม้เรจะทำให้ดินปลูกของเรชื้นแบบสม่ำเสมออย่างนี้ก่อนนะคะพอหลังจากปลูกแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้ค่ะดินปลูกของเรเนี่ยนะคะจะมีธาตุอาหารที่ ดีมากๆเลยนะคะมีแคลเซียมจากเปลือกไข่ด้วยนะคะซึ่งแคลเซียมก็จะช่วยให้รากเขาเดินเร็วขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจสูตรดินปลูกนะเรทำไว้ให้แล้วนะคะมันจะอยู่ในคลิปของดินปลูกครอบจักรวาลหรือไม่ก็ในคลิปของ บุญเนื้อเยื่อนะคะลองไปย้อนดูนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยนะคะสารอาหารครบถ้วนแน่นอนเพิ่มธาตุอาหารรองด้วยเปลือกไข่ก็คือมีแคลเซียมอยู่แล้วนะคะทุกคนมีแคลเซียมในดินปลูกนี้อยู่แล้วนะคะเรต้องขอให้เครดิตของเจ้าของไม้ท่านนี้นะคะเป็นชื่อ Facebook บอนสีที่รักนะคะเดี๋ยวเรขออนุญาตใส่เครดิตให้นะคะเพราะว่าไม้ที่ส่งมาก็คือตรงปกนะคะข้อมูลรายละเอียดของไม้ชัดเจนถูกต้องก็คือเป็นไม้หน่อนะคะการส่งของก็คือไม้มาถึงเรแล้วแบบว่าสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ 100% เลยไม้เขาอาจจะมีการสลดจากการเดินทางแค่เล็กน้อยนะคะทุกคนค่ะแต่ในส่วนของราคาทุกคนต้องไปคุยกันเองนะเพราะว่าอันนี้น้องไม่ได้รู้จักเรเป็นการส่วนตัวเรก็ไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวแต่อยากลงเครดิตให้นะคะเพราะว่าเป็นผู้ขายที่เชื่อใจได้ไม่ใช่โจรค่ะ ทุกคนค่ะเรก็ปลูกจนจะเสร็จแล้วนะคะแต่ลืมไปนะคะน้องเขามีรากแล้วน้องเขาต้องการสตาร์เกิลจีนะคะสตาร์เกิลจีควรจะใส่ทุกครั้งนะคะถ้าเราต้องการรักษาไม้ให้ปลอดจากโรคในดินโรคแมลงต่างๆนะคะทุกคน เนี่ยนะคะเรก็โรยรอบๆโคนต้นอย่างนี้เลยใครจะโรยอย่างนี้แค่นี้ก็ได้นะคะแต่ว่าขอนำดินปลูกมาเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่ารากเขายังลอยอยู่นะคะทุกคนค่ะรากเขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะแล้วรากก็ยาวแล้วนะคะรากค่อนข้างสมบูรณ์เลยล่ะ สำหรับสตาร์เกิลจีนะคะเขามีฤทธิ์แบบดูดซึมนะคะก็คือรากดูดซึมนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้ควรจะให้โดนรากโดยตรงจะเป็นดีที่สุดเลยค่ะทุกคนปกติเรก็จะรองก้นกระถางนะคะให้รากสัมผัสนะแต่ในเมื่อลืมแล้วก็ไม่เป็นไรก็โรยอย่างนี้ได้เดี๋ยวเวลารดน้ำนะคะเขาก็จะละลายนะคะ โอเคจ้ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ ดินปลูกเรานะคะ คือมีความชื้นที่เหมาะสมแล้วนะเพราะว่าเรได้ผสมไปตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็ไปอบได้เลยนะคะอย่างนี้หรือว่าใครจะใช้วิธีการรดน้ำเพิ่มอีกสักเล็กน้อยก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ารดน้ำอย่างนี้เราก็ต้องรอสักพักก่อนนำเข้าอบนะคะหรือจะมีวิธีการนะคะ รดน้ำอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะนี่คือวิธีการรดน้ำอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็ นำกระถางมาแช่ในน้ำประมาณนี้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วแต่ว่าดินปลูกของเรานั้นมีความชื้นหรือความแห้งประมาณไหนนะคะการรดน้ำแบบนี้ก็จะทำให้ เขาดูดขึ้นมาจากก้นกระถางนะคะเพราะว่าปัญหาการรดน้ำนะคะมันจะมีถ้าวัสดุปลูกเราไม่โปร่งพอน้ำที่เรารดบน ข้างบนเนี่ยจะไม่สามารถลงไปถึง วัสดุปลูกก้นกระถางได้นะคะทำให้ความชื้นไม่เพียงพอนะคะการรดน้ำแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ความชื้นในกระถางมีความชื้นที่เพียงพอนะคะทุกคนค่ะชื้นแต่ไม่แฉะนะคะการป้องกันราก ไม่ให้เน่าดีที่สุดก็คือความชื้นที่เหมาะสมดินปลูกที่โปร่งนะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเราเพิ่งเปลี่ยนกระถางเข้าไปนะคะรากยังไม่ได้เกาะวัสดุปลูกนะคะเพราะฉะนั้นการอบจะเป็นการดีที่สุดหนึ่งเลยลดการคายน้ำนะคะแล้วก็เป็นการควบแน่นเพื่อให้รากเขาเดินได้เร็วขึ้นด้วยนะคะทุกคนค่ะ หลังจากอบแล้วนะคะเรก็จะนำเขาไปไว้ในที่ มีแสงส่องถึงแต่ไม่ได้รับแดดโดยตรงนะคะเพราะว่าการอบทุกคนต้องระวังเรื่องแดดที่มีความร้อนจัดๆนะคะยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะถ้าแดดจะแรงมากนะคะอาจจะทำให้ต้นไม้อยู่ในถุงอบของเราถ้าเขาได้รับแดดนะคะจะร้อนนะคะใบเขาอาจจะเปื่อยจากความร้อนได้นะคะจากการอบได้นะคะก็อยากเตือนให้ทุกคนระวังนะคะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะว่า อนาคตต้นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองต้นนี้เขาจะเจริญเติบโตไปแบบไหนนะคะแต่สำหรับการตัดสินใจครั้งนี้ของเร รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังคิดจะซื้อต้นไม้นะคะเรอยากให้ท่านนะคะดูราคาเยอะๆผ่านตาบ่อยๆนะคะแล้วถ้าท่านจะตัดสินใจมันจะตัดสินใจได้แบบ คือมันจะรู้สึกว่าเราเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะเรต้องลามิตรรักทุกท่านไปก่อนนะคะหวังว่ามิตรรักจะมีความสุขกับการชมคลิปได้เทคนิคอะไรจากเรไปบ้างก็จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะช่วยกดติดตามให้ช่องเรไรด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากนะคะและก็ขอขอบคุณกำลังใจของมิตรรักที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะคะขอบพระคุณมากจริงๆค่ะคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะก่อนจะจากกันนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้ใครลุ้นด่างอยู่ก็ขอให้ด่างจะจัดด่างไวๆ ใครสั่งต้นไม้มานะคะก็ขอให้ต้นไม้มาถึงแล้วก็ ถูกอกถูกใจตรงปกตรงใจนะคะคลิปนี้เรต้องลามิตรรักทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ